อ่ะเดี๋ยวถือพี่หน่อย นี่ โอเค ตัวนี้นะครับของคุณยุทธนะ ก็คือเจ้าอิเซกิตัวนี้ฝั่งนี้คือฝั่งหัวตัด นี่ อันนี้หัวตัด อันนี้รถไถ นะ ฝั่งหัวตัดกับฝั่งรถไถนะฝั่งหัวตัดจะมีสองเพลาเพราะว่าจะล็อก ตัวนี้มีเพลาเดียวนะ ตัวนี้เป็นตัวกลางที่ว่า เวลาเนี่ยฮะ อันนี้ด้านข้างนะ อันนี้ตรงรถตรงหัวตัด ตรงเนี้ย ขามันจะยกขึ้นมานะก๊อฟ ทันไหม มันยกขึ้นมา จริง ๆ หลัก ๆ คือตัวไอ้ตรงเนี้ยเขาจะใช้เป็นจุดหมุน พอจุดหมุนเสร็จเขาจะยกหูกลางขึ้นมา เพราะฉะนั้นไอ้สองตัวเนี้ยจะงัดกัน มันจะไม่มีเทพพนม ตัวเนี้ยจะลักษณะเป็นเทพพนมในตัวเอง คือมันจะงัดกันเอง เนี่ยถ้านึกภาพนะ ข้างบนเนี่ยคือพนม ข้างล่างคือสองขาเหมือนกันเหมือนกัน ทันไหม ไม่เป็นไร เนี่ยอย่างเงี้ยมันคือง่ายๆตัวเนี้ยคือเหมือนเป็นเทพพนมในตัว นั้นถ้าดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด มาถึงตูดรถไถก็เสียบได้เลย นะคุณยุทธเพลินว่าผมกับต้นอาจจะ ไปเดินงานต่างจังหวัดนะครับวันนี้เดี๋ยวผมฝากให้หัวหน้าก๊อฟเขาดูแลก๊อฟกับเปียเขาจะอยู่ตรงนี้ ในวันที่คุณยุทธมาวันจันทร์นะผมกำลังวางแผนงานกันอยู่ ผมต้องไปต่างจังหวัดหลายที่เลย นะครับต้นมีอะไรเสริมไหมตรงนี้
แล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าของแกมันดิ้นได้หรือเปล่าแต่ว่านี่ทำเผื่อไว้ ถ้ามันแกอยากจะล็อกตายเราก็เชื่อมให้แก
ก็ถ่ายใกล้
แต่ถ้าอยากให้ดิ้นได้ก็เจาะ ดินไว้ เผื่อถอดออกปุ๊บ
นะ เพราะคุณยุทธอ่ะเขามีเวลาให้เราทั้งวันเขาจะมาเช้าใช่ไหมพูดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะพี่เชื่อว่าอย่างก๊อฟจบงานได้แน่นอน ในโรงงานนี้ไม่มีอะไรยากกว่าเดินตามแล้วซึ่งมึงทำได้คนเดียว โอเค